สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องแฟนคลับทางช่องทุกๆท่านนะคะ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่นะคะ ทุกๆคนนะคะเนาะ ค่ะ มื้อนี้นะคะ เดินทางนะคะ มาอยู่ที่วัดปู่กุดใหญ่นะคะ ซึ่งมาตามแนวทางตัวเลขโค้งสุดท้ายฝากต้อนนะคะเนาะ เพราะว่าในงวดที่ผ่านมานะคะ แนวทางตัวเลขของปู่เข้า 05 นะคะ เข้าโตตรงเลยนะคะ งวดนี้มารอลุ้นนำกันนะคะ ว่าปู่สิฟันเน้นนะคะ ฝากต้อนเป็นตัวใดนะคะ ค่ะ เข้ามารับชมคลิปนี้แล้ว มักหรือว่าชอบฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์นะคะ เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้กับทางช่องนี้เด้อค่ะพี่น้องคะ เอาค่ะพี่น้องคะ เพื่อเป็นการบ่เสียเวลานะคะ เข้าไปกราบนมัสการปู่พร้อมๆกันเลยค่ะ กราบนมัสการค่ะ
เจริญพร
กราบนมัสการ
เจริญพร
ครับ ไอซีมาตามโค้งสุดท้ายท้ายสุดครับปู่บัดนี้
รวยรวยรวย เฮงเฮงเฮง
งวดนี้สิเอาแตกบนล่างได้บัดปู่
แตกบนล่าง
งวดเมื่อกี้เฮาแตกตรงๆ เขาไปแล้วว่าสิเอาบนล่าง เกือบสามโตได้ปู่ งวดวันหนึ่งบัดงวดนี้สิเอาสามโตให้ได้ได้บัดนี้
สุยหน่อยเดียวนะ สุย
305 ออก 405 ติปู่
สุยแอนสุยแอน เอาสรุปเลย
จ้ะปู่ น้อยๆ แค้นๆ ไปเลยปู่
เอา
สรุป
โอ้ ลายมือปู่คืองาม
โอ้ย
บ่ธรรมดาเด้อ
บ่ธรรมดาแล้วเนาะ
ปู่ก็คือปู่
สรุป เด่น
จ้ะ เดี๋ยวเด่นวิ่งให้นำปู่ เด่นเลขวิ่ง โอ้ย งวดบางหนึ่งเลขวิ่งกับเขาเด้อ เอาตัวเด่นเลยได้ปู่
งามอยู่ลายมือปู่
เด่นวิ่ง
นั่น
วิ่งสอง
โอ้ย วงกลมทันที เม็ดเดียวอีกต่างหาก
วิ่งรถ
บ่รอสารเนาะปู่เนาะ
มักวิ่ง
ชัดเจนไปเลยเนาะ วิ่งเม็ดเดียว
เอา สรุปบาดนี้
เลขสรุป
นั่น
29
มันบ่ออกหลายตัวเนาะปู่ เลขมันบ่
น้อย ออกตัวเดียวอะล่ะ
น่ะ เห็นบ่
27
นั่น
28
เอากับพี่น้องเอฟซี
นั่น
สี่หาง แขนแขนบาด
เอาฟันดูปู่บาด ฟันเน้นฟันธงให้เอฟซีดูปู่
ซอแดง ซอแดง
เอาซอแดงให้ปู่
ซอแดงมา
ซอแดงวงกลม
แต่ว่าออกได้ว่าคู่ตัวอะไรเยอะนี่
ครับ
แต่ว่าอัน
กดถือเข้า
วงกลม อยากให้ปู่วงกลมเป็นการส่วนตัว
โอ้ ขีดไว้ก็ได้หรอก
ครับขีดไว้ก็ได้
ชอบส่วนตัวครับของปู่
ชอบส่วน เอาเปิดไม่ได้ เปิดจังได๋ปู่เฮ็ดบ่เป็นนี่นะนี่
ดึงออกก็แล้วปู่
จักเดียวเนาะ
<laughs>
มาลูกใหม่เดี๋ยวนี้
ครับ
ชอบส่วนตัว
ครับ นั่นแล้ว จั่ว
39 กับ 27
เอา
สามตัวบ่ให้บ่ปู่
สามตัว
เอาสิเอามันแตกได้ปู่ งวดวันหนึ่งมันสุยเนาะ
บ่ยาก
เอาเขียนๆ จักสองหางสามหางเลยเป็นหยังปู่ ฝากตอนเอฟซีทางช่อง
โอ้
งาม
829
โอ้งาม
งามเด้อ
829นี่งามเลย
บาดนี้ก็เอาอีกอยู่บ่
เอาอีกแน่ปู
เอาอีก
เดี๋ยวแต่ปูแล้วค่ะ ปูสิให้จักหาง
เดี๋ยวหลายตัวเถี่ย แต่ตัวนี้ก็ฟันธงมันเลยไปหยัง
เออ
ว่าครูคุณพ่อใจปูหู
เอา
มักแหงอันปูหืออันเบากุ้งก็ได้
นั่นเบิ่งรีโมทครับสำหรับปูกุดใหญ่เพิ่นถือรีโมทแล้ว
อัตลักษณ์เอกลักษณ์
เอกลักษณ์
เอกลักษณ์ของปูใหญ่เนาะ
ตัวจริงเสียงจริง
สิว่าปูบ่มีอันไม้บรรทัดบ่แม่นพี่น้องเป็นเอกลักษณ์แล้วนะคะเนาะ
ถ้าบ่เห็นปูจับรีโมทก็บ่แม่นปูกุดใหญ่เนาะ
เอาไปให้ FC ดู
เอาครับ
เอาเบิ่ง
ชอบก็จัดขัดก็ผ่าน
ค่ะ
ไม่ว่ากัน
เอาแคปหน้าจอเด้อครับแนวทางตัวเลขครับ
แนวทางแนวทางลูกหลาน
ครับแนวทางตัวเลข
มีเท่านั้นล่ะ
ในสุดสรุปโค้งสุดท้าย
สรุปมาแล้ว
ท้ายสุด
ถือกระถือว่าถือรอบไหม
เด่นวิ่ง 2เม็ดเดียวครับ
เป็นชุดบนล่างเด้อพี่น้องย้ำว่าเป็นบนล่างกลับด้วยนะจ๊ะเอาเขียนก่อนเด้อปู
เด่นวิ่งเม็ดเดียว
เดี๋ยวอันเพิ่นสิถามอีกเด้อปู
เป็นบนล่างบ่ที่บ่
ไว้มันก็จักแหลมก็บอกบ่ได้แล้วเนาะ
แล้วแต่สิพิจารณา
มันมีบนล่างเนาะ
ปูเนาะ
ใส่ปัญญาเอา
ใส่ปัญญาเอา
เออบอกเขาบ้าระดับปานนั้นยังบ่เข้าใจมันก็ปวดแล้วเว้ย
เนาะปู
แม่น
ชัดเจนปานนี้แล้วเนาะ
มีเด้อปูมีเด้อปู
มีที่ปู
ขนาดเขียนให้เพิ่นยังถามอีกเด้อปูว่ากลับไหม
มันก็ธรรมด แล้วบุญวาสนาไปมันเนาะ
อยากกลับก็กลับบ่มักกลับก็บ่ต้องกลับ
บ่เคย เด็กใหม่
เพิ่นเขาเพิ่นจะเขามาเบิ่งที่ปู
เออก็ธรรมดาละ
โอ้ย
มันชัดเจนชัวร์
วิ่ง2เม็ดเดียวแข็ง
เอาพี่น้องกลับด้วยนะจ๊ะ
เอา
ครับ
แอดมินเพิ่นเฮ็ดให้ชัดเจนแล้วว่านี่
เด้อ FC
ครับ ครับชุดสองตัวครับก็สิมี29 39 27 28แต่ว่าปูมักส่วนตัวก็คือ39กับ27แล้วก็ชุดสามตัวบนครับก็สิมีอยู่สองหางแค่นั้นแขนๆนะครับ829 393แล้วก็เป็นย้ำว่าเป็นบนล่างเด้อครับ เลขสี่หางเลขสี่ตัว อย่าลืมกลับด้วยนะจ๊ะนะจ๊ะ
ครับ
วิ่งเด้วิ่งเด้
โอ้วิ่งวิ่งนะคะ เนาะวิ่ง เด่นวิ่งสองตัวเดียวเด้อพี่น้องเด้อวิ่งบนล่างนะคะเนาะ
โค้งสุดท้ายท้ายสุดเด้อครับ
แขน
เอาบาดนี้ปูลืมได้บาดนี้ปูลืม
เรื่องหยัง
ลืมถามว่าฝันดีบ่
โอ้ยฝันดีแล้วเนาะ
เนาะลืมถามว่าปูฟันบ่
ฝันเห็นปลาคอใหญ่เห็นบ่เลขของเขา
ฝันดีแล้ว
ฝันว่างในบัดปู
แต่ว่า ฝันเป็นอันเป็นเขาเอาเหล็กอันคือยังงามสะพานลอยทางด่วนเขาเป็นงามมันสิเนาะกลุ่มบางไงก็เสียบลงดินนะสิแม่
โอ้ ค่ะ
เสียบคืองามนั่นก็ที่กูไปนั่งสันเขาอยู่หม่องงามมันน่ะอยู่ตึงสูง
อุ้ยสันเข่าเข่าดิปูเลขเข่าดิ
เขาถ้าสันเขากับเขายิงกันแล้ว
<laughs> โอ้ยนั่งสันเขาอยู่คืองามมันนั้นเขา
ว้าย บ่แม่นสิแตกเทิง บนเทิงล่างเลยบ่น้
เออ เขาเฮ็ด
โอ้ย
อเข้าฮอดสามตัวพุ่นบ่น้อบัดนี้
คืองามนั่นก็ติกมาสิเนาะเป็นงามรองรับอันแผ่นพื้นบ่ล่ะ
ค่ะ
เขาเสียบยืดลงแม่นบ่ล่ะบาดนี้เขาก็ใหญ่ปู่ก็
ค่ะ
ลอยลงไปนั่งสันเขาอยู่งามมันแหม่
โอ้ยฝันว่าได้สันเข่านี่เพิ่นว่าเลขเข่าดิ
ครับ
ฝัน
ปู
ครับ
นั่นล่ะว่าโอ้กูคือสิมาสันเขาอยู่ที่สูงเดี๋ยวว่าซั่น
โอ
อื้ ถือว่าเป็นฝันดีเนาะปูเนาะ
ครับ
เออ
ถือว่าฝันดี
ครับฝันดีแล้วล่ะปู่คันว่าซั่น
เนาะเออดีก็สาธุนั่นล่ะ
เข้าอีกแล้วล่ะปู่คันว่าซั่นเห็นว่างวดก่อนปู่ฟาดฝันว่าไปใส่เบ็ดได้ปลาคอใหญ่
เออเออ จังว่า
ครับ
ก็ได้อีหลีงวดนี้ฝันว่าได้กินข้าวบัดปูฝันสันว่าได้สันข้าว
แต่ว่ามันสิหาซื้อยากอยู่เลขซุมนี้
จ้ะปู
มันก็เข้าซุมเลขกันบวกลงมานี่หมดนั่นล่ะแต่สรุปออกมาก็ซุมเก่าหั่น
เอา
จะหลุดออกมา
ยังสิหาซื้อได้บ่น้อ
ครับผม
สรุปโค้งสุดท้ายท้ายสุดแล้วเด้อ FC ครับจากปู่กุดใหญ่เฮา
ล่ะ เลขอยู่ในหันหมดล่ะ
ค่ะ
เอา
สุดท้ายนี้ก็ขอขอบคุณขอบคุณปูเด้อค่ะ
อยู่ในสี่โตนี่ละเนาะปูเลข
ที่แบ่งปันแนวทางนะคะเนาะ
กูว่าซั่น
ออกแท้ละงวด
ครับผม
ค่ะ
นี้เนาะ
สาธุครับปู
สาธุค่ะ
อาเจริญพรลูกหลาน
สาธุเด้อปู
ร่ำร่ำรวยรวยเฮงเฮง เอาสวัสดีโชคดี FC ก็ได้
สาธุค่ะ
เออ
สาธุครับ
สาธุคร
เอั
บ
อ
เอาค่ะพี่น้องคะหลังจากที่รับชมรับฟังแนวทางนะคะกับปูมาเป็นที่เรียบร้อยนะคะ
ลอยลงขึ้นไปนั่งอยู่เทิงสันเขาอยู่เทิงหันบ่อยู่อ้าวนี่แปลกแท้นี่ว่าจันนี่ว่าสันเขาเลย
เพื่อมักเพื่อชอบพี่น้องแคปหน้าจอนะคะบ่มักปล่อยผ่านเด้อค่ะ พี่น้องคะ
เนี่ยล่ะมึงไปตายจุดไว้เห็นไหม
อ๋อ ค่ะเอาพี่น้องว่าสิปิดคลิปเดียวปูว่าปูจุดธูปไว้นะคะ
นั่น ย่างเข้าไปรอดนั่น
เมื่อคืนนี้นะคะ เนาะเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งนะคะ
นั่นเข้าไปห้อง
โอ้ อ๋ออยู่นี่เนาะค่ะเนาะพี่น้องโอ้คืองามแท้เนาะค่ะ พี่น้อง714นะคะเลขถูกปูนะคะ เนาะ ถือว่าเป็นความโชคดีของทางช่องแล้วก็พี่น้องแฟนคลับนะคะกำลังสิปิดคลิปนะคะ ปูว่าลืมบอกเลขถูกนะคะ
มาอธิษฐาน
เนาะ เอาลองพิจารณาเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะงามอยู่เด้อค่ะ เป็นแนวทางฝากตอนนะคะ เนาะเอาสำหรับคลิปนี้นะคะ
โอ้ยมันก็ต้องทำมันเนี่ยเราบ่ได้เฮ็ดเลยเนาะเฮ็ดหยังก็ต้องมีจริงใจไว้
ฉบาขอลาพี่น้องไปก่อนนะคะไว้เจอกันในคลิปหน้านะคะให้พี่น้อง โชคหมานร่ำรวยนะคะ สุขุสุขคนเด้อค่ะเด้
เขาที่เขาก็มีที่เด้ลูกหลานก็ได้
อสวัสดีค่ะ